อาจารย์ครับ
ครับ
อาจารย์จะไปล่าใครฮะ
ก็วันนี้มาแนะนำหนังสือนะครับ แนะนำหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะครับ หนังสือดีๆของสำนักพิมพ์มติชนครับ หนังสือครับชื่อล่าแม่มดนะครับอาจารย์ล่าแม่มดนะครับ
อ่า
โดย คุณอนุสรณ์ติปยานนท์นะครับ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่มีการพาดว่าหนึ่งในประวัติศาสตร์บาดแผลที่มนุษย์ทำต่อกันนะครับ การล่าแม่มดนะครับ
ใช่
แต่ว่าในหนังสือเล่มนี้นี่น่าจะไปเน้นในเรื่องของทางยุโรปมากหน่อยนะครับเพราะมันเป็นประวัติศาสตร์
ถูกต้อง แต่มันเป็นเรื่องของการกดขี่ทางเพศด้วย
นะครับ ครับ
นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการที่
ครับ
เมื่อสมัยก่อนคนไม่รู้อะไรมีความกลัวขึ้นมา
ครับ ครับ
การขจัดความกลัวก็คือ การทำลาย
ครับ ก็
เพราะฉะนั้นก็คล้ายๆกับการล่าแม่มดสมัยใหม่ป่ะ
ใช่ในอินเทอร์เน็ตต่างๆ
อ่า
ตอนนี้ไม่ใช่แต่ล่าแม่มดฮะ พ่อมดลูกมดอะไรเล่นหมด
ล่าพ่อมดด้วย เออ
เห็นมีนโยบายใหม่นะครับ
นโยบาย อาจารย์โฆษณากับนโยบายผิดกันไม่ผิดกันมั้ง
Single Gateway Single Gateway
อ๋อ
เป็นเอกสารข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีนะครับ ฉบับลงวันที่ 27 สิงหานะครับ ในด้านการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ พบว่ารัฐไทยพยายามผลักดันให้มีการจัดตั้ง Single gateway
คืออะไร
โดยให้กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นผู้รับผิดชอบ จะให้อธิบายง่ายๆก็คือว่า นโยบาย ประตูเดียว นะครับ หรือถ้าเป็นภาษาถ้าพูดถึงจีนเนี่ย เราถ้าเข้าใจง่ายเขาก็จะเรียกว่าเป็นอะไรล่ะ
ทางเข้าเดียว
เขาเรียกว่า
ทางเข้าทางออกเดียว
Great Wall of China
แต่ไม่มีประตูนี่
แต่ของไทย
ต้องปีนเอา
ก็มีก็ต้องเขาเปิดปิดโดยประตูเดียวนะครับ ของไทยนี่จะให้ผมเรียกก็คือเป็นนโยบายประตูประเทศประตูเดียว ถ้าจะให้คนทั่วไปเข้าใจก็คือว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยที่เราบอกว่าโลกแห่งการสื่อสารเนี่ยนะครับ
คือ
เวลามันเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยมันมีช่องทางเข้าหลายทาง
ปัจจุบันเนี่ย10กว่าประตู
ครับ เหมือนประเทศมีหลายประตูในการเข้า
อ่าซึ่งมันดีหรือเปล่า
ข้อดีก็มีข้อเสียก็มีขึ้นอยู่กับฝ่ายไหน
ข้อดี อ้าวหลายประตูเนี่ยเข้าง่ายออกง่าย
นะครับ ข้อดีก็คือเข้าง่ายออกง่ายแข่งขันกันได้
ออกง่ายสะดวกแข่งขันกันได้
นะครับ ข้อเสียก็คือ
ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
ควบคุมลำบาก นะครับ ควบคุมลำบากสมมติมีเรื่องขึ้นมาก็ความมั่นคงนะครับ
อ่า
เป็นเรื่องความมั่นคงในโลกไซเบอร์
อ่า
เกิดมีใครส่งอะไรเข้ามาในประเทศในสิ่งซึ่งไม่ดีต่อประชาชน หรือบางทีอาจจะไม่ได้ไม่ดีต่อประชาชน อาจจะไม่ดีต่อรัฐบาล แต่ว่ารัฐบาลคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของประเทศใช่ไหมฮะ
ต่อผู้มีอำนาจ อืม
ก็เกิดปัญหาขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ Single gateway ก็เลย
อ่า
ถูกมองว่าเป็นทางออกคือจากนี้ไปเนี่ยทุกประตูเนี่ยก็เหมือนเดิมฮะก็มีไปได้แต่ว่าเขาจะไปสร้างรั้วใหม่กันให้เหลือประตูเดียวก่อนก็คือเข้ามาในประตูนั้นก่อนแล้วเขาเชื่อว่าควบคุมง่าย
คือ แต่ต้องมาผ่านประตูเดียว อ่า ก็จริงๆแล้วคือถ้าผมถามอาจารย์ในฐานะรัฐศาสตร์เนี่ย
ครับ
คือโจทย์เนี่ยไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจไม่ใช่เรื่องอะไรนะเป็นเรื่องของความมั่นคง
ครับ
เป็นข้ออ้างเรื่องความมั่นคงว่าจะต้องมีประตูเดียวเพื่อควบคุมได้
คืออันนี้เป็นข้ออ้างนะครับถ้าผมมองในทางรัฐศาสตร์อีกมุมหนึ่งมันเป็นข้ออ้างเชิงอำนาจมากกว่านะครับคือทุกคนจะไปมองเรื่องนี้ผ่านเรื่องของเศรษฐกิจเทคโนโลยีแล้วก็
อ่า อ่า
หลายๆเรื่องแต่ของผมเนี่ยมันเป็นข้ออ้างเชิงอำนาจที่เกี่ยวพันกับเรื่องวิธีคิดแบบระบบราชการ
ก็คือรัฐไทยเป็นรัฐที่ต้องควบคุม
ก็คือฉันจะต้องมาเป็นผู้อนุมัติในทุกๆเรื่อง ครับทีนี้คำถาม
และใช้อำนาจในการควบคุม
คือก็ต้องสร้างองค์กรใหม่ขึ้นมาครอบไปเรื่อยๆ
เพื่ออะไรฮะ
เพื่อที่จะทำให้รู้สึกว่าตัวเองมีความมั่นคงคือความมั่นคงเนี่ย
อ๋อ
มันเป็นความมั่นคงทางจิตใจของรัฐเสียเยอะ
ผมนึกว่าควบคุมเพื่อไถเงิน
อันนี้เป็นเรื่องในเชิงระดับปฏิบัติการเราอย่าไปพูดว่าคนที่เขาคิดเนี่ยเขาคิดในเรื่องนี้
อ๋อ
ทีนี้อธิบายยังไงว่าปัญหาปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับปัจจุบันเนื่องจากมันมีหลาย gateway
อืม
นะครับหนึ่งก็อาจจะคุมไม่ได้แต่สองเนี่ยถามจริงว่าคุมได้ไหมถ้าเขาให้ความร่วมมือ
คุมไม่ได้
คุมได้ในอีกมุมหนึ่งก็คือเวลาปัจจุบันเขาคุมยังไงเขาก็ขอความร่วมมือไป
อ่า
ขอความร่วมมือไปแต่ละ gateway ก็ช้าบ้างเร็วบ้างหลับตาบ้างก็ไม่รู้คือช้าไปหมดหรืออาจจะทำไม่ได้ดังใจเขาแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าไม่ทำเนี่ย โดนไหมโดนอยู่แล้วคือมีกฎหมายในการจัดการหมายความว่าต่อให้ไม่มี Single Gateway เนี่ยกรอบกฎหมายที่จัดการคนเหล่านี้ก็มีอยู่แล้ว
คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่มี Single gateway เนี่ยมันก็ทำ gateway อื่นได้แต่เขาใช้กฎหมายไปบอกว่าไอ้
มันก็ควบคุมอยู่แล้ว
gateway ที่เปิดเนี่ยเถื่อน แล้วเขาปิดมันได้
หรือว่าแม้กระทั่งขอความร่วมมือเฉยๆไงว่าเขาก็จะส่งรายชื่อไปใช่ไหมครับคือเดิมเนี่ยมันเหมือนจะต้องส่งรายชื่อสมมติผมเป็นเจ้าของ
อ่า
gateway หนึ่งพี่เป็นรัฐบาลพี่ก็ส่งจดหมายมาว่า
ใช่
อีเมลเว็บขอโทษเว็บเหล่านี้เนี่ยห้ามนะ ห้ามเข้านะผมก็ต้องมีหน้าที่ไปบล็อกแต่วิธีคิดใหม่ของพี่คือ ไม่สั่งแล้ว
ใช่
พี่มาบล็อกเองซะเลย
เพราะว่าจริงๆเขาใช้อำนาจสั่งก็ได้แต่เขาโดนด่าเยอะ
นะครับ นี่ไง
เขาก็เลยอยากโดนด่าทีเดียว
เฮ้ยใครจะไปอยากโดนด่าทีเดียว
ก็คือทำประตูเดียวเลย ก็นี่ไงทำประตูเดียวก็โดนด่าทีเดียวไง
แหมมันก็ไม่ขนาดนั้น
ขณะที่โดนด่าหมดนะอาจารย์
ครับ
เรื่องนี้เพราะว่าการทำอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่กระทบ มันอ้างความมั่นคงหรือจะเป็นความมั่นคงจริงๆแต่จริงๆมันมีปัญหาทั้งความมั่นคงและทางเศรษฐกิจด้วยนะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดมันเหลือประตูเดียวเนี่ยไอ้ความสะดวกสบายในการทำมาค้าขายเนี่ยมันหายไปเยอะความมั่นใจของคนต่างประเทศที่บอกว่าฉันจะมาลงทุนเพราะที่นี่เนี่ยโอ้โหเป็นเศรษฐกิจดิจิทัลจริงๆตามนโยบายที่โฆษณาไว้
ครับ ครับ อ่า ครับ
มันก็จะมีปัญหาในขณะเดียวกันอาจารย์
ครับ
Single gateway มันมีปัญหาความมั่นคงเหมือนกันนะเพราะมันไม่ใช่แค่ควบคุมอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดถูกแฮ็กที่เดียวแล้วเจ๊งหมดทั้งประเทศหรือเปล่า
ครับ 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 เจ๊งหมดฮะทีนี้เราก็
อ่า
คือมันเป็นปัญหาในเชิงวิธีคิดด้วยนะครับเพราะว่าสิ่งซึ่งเราคิดว่ามั่นคงสูงสุด
ไม่มีปัญหาอาจารย์พูดปัญหามีวิธีคิดไม่ได้
ครับ
เพราะงั้นเดี๋ยวเราโดน Single gateway ออกไปข้างนอกนะ
<laughs> คืออ่ะเดี๋ยวขอพูดตรงนี้นิดนึงว่า
<laughs> มันเป็นปัญหา
วิธีที่เป็น ปัญหาจริงๆมันมีอีกแบบหนึ่งก็คือเราชอบคิดว่าถ้าเรารวบอำนาจไว้ในที่เดียว
เห็นไหม
แล้วทุกอย่างจะเต็มไปด้วยความมั่นคงแต่สิ่งซึ่งเกิดปัญหาก็คือว่าถ้าศูนย์กลางอำนาจถูกท้าทายอยู่ที่ที่เดียวเนี่ยเวลาพังขึ้นมาเนี่ยมันก็จะพังหนัก
ซึ่งอันนี้เป็นแนวความคิด
นะครับ
ที่แตกต่างกันไงอาจารย์การเปิดโลกกว้างเสรีมีประชาธิปไตยเนี่ยจริงๆในระยะยาวมันแข็งแรงกว่า
อ่า ครับ ครับ
การที่จะควบคุมอำนาจไว้ในมือคนคนเดียว
คือหัวใจของอินเทอร์เน็ตเนี่ยคือเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ หัวใจรากฐานการเกิดอินเทอร์เน็ตในโลกยุคใหม่เนี่ยแม้ว่าจะเกิดใน ค่ายทหารนะครับเพราะว่าการพัฒนาอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเกิดจากการพัฒนาวิธีการสื่อสารในหมู่ทหารอเมริกัน
และนักวิทยาศาสตร์
นะครับเพื่อทำให้พูดง่ายๆว่าถ้าศูนย์หนึ่งมันตายเนี่ยศูนย์อื่นยังสามารถเชื่อมโยงติดต่อกันได้ นะครับการทำ Single Gateway จริงๆแล้วมันเป็นการทำลายฐานคิดในเรื่องอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ต้นเลยนะครับเพราะว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันต้องการให้โลกติดต่อกันไม่ได้ต้องการมาปิดกั้นการติดต่อ
แต่ ก็เขามีศัพท์ไง Internet of Everything คือทุกอย่างในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นโลกเสรีและเป็นประชาธิปไตย
<laughs> ครับ ครับทีนี้ถามอีกแบบ
ไม่ใช่อินเทอร์เน็ตโลกเดียว
มันก็มีประเทศที่เขาทำอินเทอร์เน็ตแบบ Single Gateway
ก็มีจีน
อ่าเราอยากเป็นแบบจีน
แล้วก็มีประเทศเล็กๆคือจีนเนี่ยมี2เหตุผลอาจารย์หนึ่งเรื่องความมั่นคงของเขาแหละอันนี้เขามีเพราะว่าเขามีความ
ครับ ครับ ครับ
sensitive เรื่องความมั่นคง
อ่า
แต่อีกเรื่องหนึ่งนี่เป็นเรื่องเศรษฐกิจของเขาด้วยนะ
ครับ
เพราะว่าเขาต้องการโตเอง
ครับ
อินเทอร์เน็ตของเขาต้องการให้บริษัทจีนในอินเทอร์เน็ตของในอินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยไม่ได้ถูก Facebook ถูกบริษัทของอเมริกันเข้าไปยึดครอง
อ่า
เขาก็ต้องการสร้างของเขาให้แข็งแรง
เพราะขนาดตลาดเขาใหญ่
ตลาดขนาดเขาใหญ่
คำถามคือถ้าเราใช้เหตุผลนี้บอกแล้วมาอ้างว่าถ้าเราจะทำ Single gateway เพื่อให้ธุรกิจเราเติบโตเนี่ยจริงไหม
มันก็ยังไม่ได้
หรือว่ายิ่งทำให้เศรษฐกิจเราไม่ดีเพราะว่าทำให้คนไม่มาลงทุน
ยิ่งเศรษฐกิจไม่ดี หนึ่งคนไม่ลงทุนสองเนี่ยเราไม่มีขีดความสามารถอย่างนั้นสามตลาด
ครับ
volume เราไม่ใหญ่อย่างนั้น
ครับ
นะครับจริงๆถ้าเราเปิด gateway เยอะๆแล้วผมเสนอนะท่าน
ครับ
รัฐบาลเนี่ยทำ gateway ไม่ใช่ gateway เดียวนะเป็น gateway พิเศษ
อ่า
สำหรับ SME สำหรับ OTOP สำหรับตัวเล็กๆคนไทยตัวเล็กๆที่ไม่มีเงินไปเปิดผ่านอินเทอร์เน็ต
อ่า
gateway อื่น
อ่า
ให้ใช้ gateway ของรัฐเหมือนเป็น gateway สาธารณะ
อ่า
ทุกคนที่ไม่มีต้นทุนเอาตรงนี้ไม่มีต้นทุน
อ่า
อย่างเงี้ยผมว่าจะมีประโยชน์กว่า
คืออันนั้นมันจะเป็นการช่วยเหลือ
ช่วยเหลือ
ครับ
ซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐรัฐมีหน้าที่ที่ไปช่วยเหลือหรือไปทำสิ่งที่เอกชนไม่ทำ
อ่า ครับ
ไม่ได้มีหน้าที่ไปควบคุมคนอื่นเขา
ครับแต่ว่าเรื่องสุดท้ายครับก็มีการออกมารณรงค์ต่อต้านวิธีคิดในไม่ใช่วิธีคิดรณรงค์ต่อต้านเรื่องของ อินเทอร์เน็ต Single Gateway นะครับ
ฮะ
เยอะมากนะครับ มีคนลงชื่อในเว็บไซต์ เดี๋ยวบอกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวยิ่งไปกันใหญ่นะ ไปค้นเอาเอง
change.org
เอาเหรอฮะ มาอ่ะก็มีเยอะนะครับ ประมาณ 7-8 หมื่นคนแล้วนะครับ
เอาบอกไม่ได้เหรอ
บอกไม่ได้
change.org
บอกไม่ได้
change.org
<laughs> ครับ